สวัสดีครับ พบกับร้านติดตั้งยางขอบประตูนะครับ ยางขอบประตูกันเสียงนะครับผม คุณสมบัติก็คือจะช่วยลดเสียงภายนอกเข้าห้องโดยสารนะครับ ยางขอบประตูที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ ยางนวมมันจะโป่งกว่าเดิมหนากว่าเดิมนะครับ มันจะช่วยทำให้ปิดประตูแน่นขึ้นนะครับ ก็จะช่วยลดเสียงภายนอกเข้าห้องโดยสารนะครับ คันที่ผมติดตั้งอยู่นี้เป็น CRV นะครับ รุ่นนี้ติดตั้งง่ายครับผม ก็สามารถดึงยางเดิมออกและก็ ติดตั้งยางใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ยางที่เราติดตั้งจะเป็นยางที่ติดอยู่กับตัวบอดี้รถนะครับ หรือสมัยก่อนเขาเรียกว่ายางกระดูกงูนะครับ ส่วนยางที่ติดอยู่กับตัวบานประตูนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ายางตัวนี้จะเป็นงานเฉพาะรุ่นนะครับ ราคานะครับ ราคาในการติดตั้งประตูนะครับ เราติดตั้งที่บานละ 500 บาทนะครับ ส่วนฝาท้ายนะครับ ราคา 800 บาทครับ CRV ก็รวมแล้ว 2,800 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่สมุทรปราการนะครับ ก็มาติดตั้งที่ร้านได้นะครับ เราติดตั้งให้ ร้านอยู่ที่ตลาดศรีวลีพลาซ่านะครับ ซอยวัดศรีวลีน้อย ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ หรือลูกค้าท่านใดจะสั่งไปติดตั้งเองก็ได้นะครับ เราก็ส่งขายทั่วประเทศนะครับ ส่งแบบเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าก็สามารถไปติดตั้งเองได้นะครับ ติดตั้งไม่ยาก ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ
ร้านขายข้าวเนี่ยข้าวผัดกะเพรา